ครับผมวันนี้มีงานบุญที่ วัดประชาเกษมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ในวันนี้เป็นวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2567 นะครับ สืบเนื่องจากว่าในอดีต เจ้าอาวาส วัดประชาเกษมแห่งนี้นะครับ หลวงพ่อพระครูเกษมประชานุการ หรือหลวงพ่อวิเชียรทีปังกโลนะครับ ท่านได้มาพัฒนา สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นและท่านได้มามรณภาพ ในอาวาสแห่งนี้เมื่อวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2559 หรือ 8 ปีที่แล้วนะครับ ด้วยโรคมะเร็งตับเมื่อ อายุ ของท่านได้ 72 ปีนะครับ ทาง ศรัทธาวัดประชาเกษมญาติโยมนะครับ ก็ได้พร้อมใจกัน ในทุกปีจะจัดงานทำบุญทักษิณานุปทาน หรือทำบุญวันบูรพาจารย์ เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณความดีของ หลวงพ่อของครูบาอาจารย์ต่างๆ ของพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปที่ได้มีเมตตากรุณาธิคุณต่ออาวาสแห่งนี้นะครับ มาจำวัดมาจำพรรษาและก็มาช่วยกันพัฒนาสร้างวัดสร้างวานี้ขึ้นมานะครับ พระภิกษุทุกรูปที่ล่วงลับจากไป ศรัทธาคณะศรัทธาญาติโยมก็จะพร้อมใจกันทำบุญ นิมนต์พระภิกษุมารับถวายภัตตาหารจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมสังฆทานนะครับ แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้แก่บูรพาจารย์เหล่านั้นโดยเฉพาะพระครูเกษมประชานุการหรือหลวงพ่อวิเชียรทีปังกโลนะครับ ขั้นตอนที่เห็นอยู่นี้เป็นการ ทอดผ้าบังสกุลนะครับ และพระภิกษุสงฆ์ก็จะได้ ชักบังสกุลเป็นลำดับต่อไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการ กล่าวคำถวายภัตตาหาร พระภิกษุกล่าวคำสัมโมทนียกถา นะครับ ในขณะนี้นะครับ วัดประชาเกษมนี้ก็กำลังดำเนินงานก่อสร้างเจดีย์เพื่อใช้เป็นสถานที่เก็บรักษา อัฐิธาตุของหลวงพ่อวิเชียรนะครับ และ เครื่องอัฐบริขารสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สบงจีวรสังคติ บาทนะครับของหลวงพ่อที่ท่านใช้สอยในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ เราก็จะ เก็บสิ่งของอันมีความสำคัญเหล่านี้ไว้ในเจดีย์หลังจากที่เราสร้างเสร็จนะครับ เจดีย์ที่เรากำลังสร้างอยู่นี้เราก็ตั้งงบประมาณเอาไว้ประมาณ 5 ล้านบาทนะครับ ส่วนเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะมีมูลค่าราคามากหรือน้อยกว่า 5 ล้านบาทอย่างไรก็ สุดแท้แต่เรื่องของอนาคตนะครับ ซึ่งในขณะนี้เจดีย์ดังกล่าวนั้นเราก็ได้สร้างไป ได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ขึ้นโครงสร้างอะไรไปได้ระยะหนึ่ง แต่ว่า เราก็มีงบประมาณแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่งบประมาณนี้ก็จะได้รับความ ศรัทธาสนับสนุนจากศรัทธาญาติโยมทั่วไปนะครับ เวลาญาติโยมเขามี ทรัพย์กำลังมากเขาก็จะแบ่งปันมาทำบุญนะครับ เมื่อวัด ได้เงิน มาแล้วเราก็จะดำเนินการก่อสร้างเจดีย์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เสร็จเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องของอนาคต อันนี้เป็นประธานสงฆ์ที่มาเป็นประธานในงาน วันนี้นะครับ พระครูชโยบลพิบาลนะครับ เป็นเจ้าคณะอำเภอเขมราชองค์ปัจจุบันนะครับ ขึ้นมาแทนหลวงพ่อ และก็เป็นพระอุปัชฌาย์สามารถ บรรพชาอุปสมบทพระภิกษุในเขต อำเภอเขมราชนี้ได้หมดเลยนะครับ พระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วม งานบุญกุศลในวันนี้นั้น เราก็ไม่ได้ กำหนดนะครับว่า จะต้องมีเท่ากี่รูป พระ ภิกษุครูบาอาจารย์ท่านใดที่รำลึกถึงหลวงพ่อและ มีความว่างนะครับ มีเวลาว่าง ท่านก็จะมาร่วมงานนะครับ ญาติโยมก็จะ ได้ฉลองศรัทธาญาติโยมให้ญาติโยมเขาได้ทำบุญทำกุศลนะครับ เป็นการทำเป็นประจำทุกปีในวันที่ 3 มกราคมนะครับ แล้วก็ทำบุญนี้มาแล้ว 8 ครั้งนะครับ ตั้งแต่ วันที่หลวงพ่อมรณภาพจากไป ในวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2559 นะครับ ที่หลวงพ่อ มรณภาพจากไป ทาง พวกเรานะครับ ทั้งพระภิกษุ และก็ ศรัทธาวัดประชาเกษมญาติโยมพุทธบริษัททั้ง 4 นะครับ ก็จะพร้อมใจกัน มารวมกันนะครับ เพื่อทำงานบุญงานกุศลกิจกรรมทักษิณานุปทานนี้ให้ สำเร็จราบรื่นไปโดย ความพร้อมเพรียงดีงามนะครับ สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ทำให้พวกเรามีความสุขนะครับ อันนี้เป็นมัคคทายกประจำวัดนะครับ โยมสุนทรเขาก็จะดูแล อาวาสช่วยเจ้าอาวาสวัดนี้ดูแลวัดอยู่นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ